สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับ เพื่อที่จะไม่ให้บันทึกในส่วนของรหัสผ่านใน Google Chrome ของเรากันนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำ ทำผ่านทางในส่วนของคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี ก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของ โปรแกรม Google Chrome ของเรากันได้เลยครับ เมื่อคลิกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าแรกของ Google Chrome ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของจุด สาม จุดนะครับใน Google Chrome นะครับ ก็จะเป็นการกำหนดค่าและการควบคุม Google Chrome กันนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงลงมาหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของ การตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ เมนูทางด้านล่างๆสุดกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าของการตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรามองไปที่ซ้ายมือนะครับ แล้วเราเลือกไปที่ในส่วนของป้อนอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูที่เขียนว่ารหัสผ่านกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าของรหัสผ่านนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการตรวจสอบดูนะครับว่ามี เว็บไซต์ไหนที่เราได้ทำการบันทึกรหัส เอาไว้กันนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการที่จะเอาออกนะครับ ก็ให้เราไปที่ในส่วนของจุด สาม จุดด้านท้ายกันได้เลยครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากมี Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของเมนูที่เขียนว่านำออกกันได้เลยครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ตัวระบบนะครับก็จะนำในส่วนของการบันทึกรหัสผ่านนั้นออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการมองไปที่ด้านบนนะครับ และให้ให้เราทำการ เลื่อนปิดปุ่มทั้งสองปุ่มกันได้เลยครับ โดยให้เราทำการเลื่อนปิดปุ่มจาก ทางด้าน ขวามาทางด้านซ้ายนะครับ จากปุ่มสีน้ำเงินให้เป็นปุ่ม สีเทากันนะครับ ตามรูปที่แสดงนะครับ เมื่อเลื่อนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนในรูปนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับก็จะไม่สามารถที่จะบันทึกรหัสผ่านกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราไปทำการล็อกเอาท์ในส่วนของรหัสผ่านออกจากหน้าเว็บไซต์ต่างๆ กันได้เลยครับ หลังและในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการตั้งค่าไม่ให้บันทึกรหัสผ่านใน Google Chrome ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ